ต้องบอกว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่รีวิวนะครับ แต่ว่าจะเป็นความคิดเห็นกับความรู้สึกของผมล้วนๆ เกี่ยวกับ Lies of P หลังจากเล่นเกมนี้ไปประมาณ 30 ชั่วโมง ซึ่งยังเล่นไม่จบนะครับ เท่าที่ผมประมาณการก็คือน่าจะเหลืออีกครึ่งทาง ก็เป็นไปได้ว่าผมอาจจะจบเกมนี้ได้ที่ชั่วโมงที่ 50 อีกเรื่องก็คือคุณผู้ชมที่ขอเนื้อเรื่องก็อดทนรอนิดนึงนะ ผมมี plan จะทำเนื้อเรื่องเลยครับ ตอนนี้ก็ save เก็บไฟล์เอกสารทั้งหมดเอาไว้ตลอดการเล่น ซึ่งนี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงเล่นช้า เพราะว่าต้องพยายามเก็บเอกสารให้ได้มากที่สุดไปด้วย ส่วนวิดีโอเนื้อเรื่องจะมาหลังจากที่ผมเล่นจบแล้วนะครับ ก็เป็นบทเรียนจากตอนที่ทำเนื้อเรื่อง Elden Ring ที่เล่นไปด้วยทำไปด้วยแล้วมันเจออุปสรรคหลายอย่าง เอาล่ะความคิดเห็นหลังเล่นจบประเด็นแรกก็คือความยาก Lies of P เป็นเกมที่ยากมากครับ ผมค้นพบว่าเกมนี้ยากกว่าเกมจาก From Software ทุกเกมหลังจากที่ผมเจอบอสตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ไปแล้ว ความยากของบอสนอกจากจะมีร่าง 2 มี step ที่เปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนร่างซึ่งพบเจอได้ในเกม Souls เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าระบบการเล่นของ Lies of P ทำให้เกิดตัวเลือกให้กับผู้เล่นนะครับว่าเราจะรับมือด้วยการทำ Perfect Block หรือว่าจะเล่นแบบ Dash หลบดี เพราะมันทำได้ทั้งคู่ ผมลองเล่นทั้ง 2 วิธีกับบอสคนละตัวนะครับ Perfect Block ผมลองใช้สู้กับ Fallen Archbishop Andreas อาวุธก็เลือกใช้มีดที่สร้างสถานะติดไฟ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ผมฆ่าได้ ผมเอาเวลาที่เอาชนะได้มานับรวมกันสรุปก็คือใช้เวลาในการชนะไม่ถึง 5 นาที แต่ว่าความตึงของเกมนี้ก็คือ กว่าจะได้ 5 นาทีนี้มานะครับ ผมตายแล้วตายอีกไปกว่า 3 ชั่วโมง เล่นตั้งแต่เที่ยงคืนยันตี 3เพื่อให้เราจำให้ได้ว่าบอสมี step ยังไง และจังหวะไหนที่เราสามารถกด Perfect Block ได้บ้าง ซึ่งเอาจริงๆผมก็กดไม่ได้แม่นทุกจังหวะนะ ยังมีโดนเรื่อยๆ แต่ก็พาตัวเองให้รอดมาได้ แต่สลับมายังบอสที่ผมเลือกใช้วิธี dash หลบบ้างครับ นั่นก็คือ Black Rabbit Brotherhood บอสกลุ่มนี้จะมีพี่ใหญ่เป็นตัวตัดสินแพ้ชนะ ซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีน้องๆของมันออกมาจับคู่เพื่อสู้ด้วย ตอนแรกที่เริ่มเล่นผมก็ลองใช้ Perfect Block นะครับ ซึ่งก็พอไหวอยู่ แต่มันจะเริ่มจับจังหวะยากตอนที่มีบอส2คนออกมาพร้อมกัน step มันจะผิดเพี้ยนไปหมด จนผมต้องปรับมาเล่นแบบกลิ้งหลบแทน สรุปก็คือได้ผลค่อนข้างดีครับ กดวิ่งสลับกับกลิ้งหลบและหาโอกาสไปแทงหลังบอสตัวที่ 2 ที่ออกมา สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ Lies of P นั้นมาพร้อมกับตัวเลือกในการตั้งรับว่าผู้เล่นจะเลือกใช้วิธีการแบบไหน Perfect Block เป็นวิธีการที่ยากแต่มีความเท่ ใช้ได้ผลกับการโจมตีเมื่อศัตรูมีออร่าสีแดง และสามารถทำให้บอสติดสถานะ Stagger ได้ไวทว่าเราก็ต้องใช้เวลาฝึกสู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจดจำ moveset ของบอสตัวนั้นได้ ส่วนการ dash หลบจะมี step ที่กดง่ายกว่า ไม่ต้องเป๊ะเท่ากับ Perfect Block แต่ก็จะไม่ค่อยเท่ แล้วก็ใช้เวลาในการปรับบอสค่อนข้างนานกว่า เพราะต้องจิ้มแล้วถอยจิ้มแล้วถอยวนๆไป หรือว่าท้ายสุดก็คือสายผสมผสานที่ผู้เล่นสามารถกะจังหวะได้ทั้งหลบหลีกและการกดบล็อก ประเด็นต่อมาก็คือระบบ Health Regen ที่สัมพันธ์กับระบบบล็อกนะครับสำหรับผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ การกดบล็อกที่ไม่ตรงกับจังหวะ Perfect Block เลือดของเราก็จะลดในรูปแบบของ Health Regen ในทางปฏิบัติก็คือการโจมตีจะทะลุการป้องกันมาได้ แต่ว่าจะมี damage ที่ลดลงขึ้นกับค่า Damage Reduction ของอาวุธที่เราถือ อีกทั้งเลือดที่เสียไปจะสามารถทวงคืนได้ด้วยการโจมตีศัตรูภายใต้ช่วงเวลาที่เกมกำหนดครับ ซึ่งอาวุธแต่ละแบบก็จะมีอัตราการฟื้นฟู Health Regen ไม่เท่ากัน ผมเคยลองใช้อาวุธหนักกดป้องกันค้างไว้เลยแล้วค่อยหาโอกาสโจมตีเพื่อดึงเลือดกลับมา สรุปว่าวิธีนี้ก็ได้ผลดีเหมือนกันในบางสถานการณ์นะครับ เช่นผมลองใช้ดาบเลื่อยสู้กับ mini boss หุ่นตัวตลกตัวนี้ ความยากก็คือมันจะโจมตีเป็นชุดและเคลื่อนที่ไว พยายามใช้วิธี dash หลบแล้วไม่ work สำหรับผมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาลองใช้ mechanic ของ Health Regen ที่ดาบอันนี้สามารถป้องกันได้ดี แล้วก็โจมตีทวงคืนเลือดได้เยอะ ผสมผสานกับความเป็นอาวุธหนักที่ทำให้เกิดสถานะ stagger ได้ไว สรุปก็คือพอผมเปลี่ยนมาใช้อาวุธนี้เล่น 2 รอบผ่านเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นใช้ร่มกับมีดคู่ตายอยู่ 10 กว่ารอบครับ สิ่งที่ผมจะบอกเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือ การลองเปลี่ยนอาวุธและ mechanic ของเกมในการรับมือเช่น Health Regen ก็อาจจะทำให้การรับมือบอสแต่ละตัวยากง่ายไม่เท่ากัน ซึ่งก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่ามันขึ้นกับความถนัดของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนั่นเอง โดยสรุปเกี่ยวกับความยากในตอนสู้บอส ผมสนุกกับมันมาก คือผมไม่ใช่คนหัวร้อนตอนสู้บอสนะ ทุกๆ ครั้งที่เรามี progression ที่ดีขึ้น เช่นเริ่มหลบได้มากขึ้น เริ่มจับทางการกด perfect block ได้ หรือว่าทำให้เลือดบอสลดลงมากกว่าคราวก่อน ผมจะ enjoy กับสิ่งเหล่านี้มาก เพราะเราจะรู้ว่าอีกไม่นานก็จะชนะได้ แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ผมหงุดหงิดกับเกมนี้จริงๆ หรือว่าจะพูดว่ามันคือความยากที่ผมไม่ชอบก็คือ ความยากระหว่างทางที่ต้องทำซ้ำๆ ผมจะไม่ชอบประเด็นนี้เลยครับ และมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมแรกๆของ Souls ที่จุด checkpoint บางจุดค่อนข้างไกลจากตำแหน่งบอสที่เราต้องเอาชนะ มันจะมีคำถามขึ้นมาทันทีว่าทำไมกูต้องวิ่งวนแบบนี้ซ้ำๆด้วยวะ ซึ่งสถานการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับ mini boss ครับ mini boss ของ Lies of P มักจะอยู่ระหว่าง checkpoint 2จุด โดยทั่วไปการจะไปถึง mini boss จะต้องฝ่าเหล่า monster ข้างทางไปพอสมควร นั่นทำให้สภาพของเราอาจจะไม่เต็มร้อยเมื่อไปถึง ไอเทมเติมเลือดขาดหายไปบ้าง และ mini boss เหล่านี้ก็สามารถล้มเราได้ในระดับวินาทีถ้าไม่ระวังตัว สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือ mini boss ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนจะสามารถเอาชนะเราได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ moveset ของพวกมัน การตายแล้ววิ่งวนในเส้นทางเดิมซ้ำๆจะเกิดขึ้นอย่างน้อย 2-3 ครั้งเสมอ และมันอาจจะมากกว่านั้นในกรณีที่เราใจร้อน บ่อยครั้งที่ผมเลิกเทมอนข้างทางแล้วก็วิ่งไปให้ถึง mini boss เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมเลือกวิธีนี้ก็จะต้องระวังมอนที่ติดตามหลังมาด้วย เพราะว่ามันอาจจะมารบกวนเราในตอนที่สู้กับ mini boss ก็ได้ สรุปอีกครั้งเกี่ยวกับประเด็นความยาก ส่วนตัวผมชอบสู้กับบอสใหญ่ของ chapter ครับ ไม่หัวร้อน และสนุกกับพัฒนาการที่เราทำได้ดีขึ้นในแต่ละครั้ง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเล่นแล้วรู้สึกว่ายากเกินไป เกมก็ยังมีตัวช่วยในการ summon Specter ให้ออกมาช่วยสู้อีกแรงด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะรู้สึกว่าถ้ามี Specter มาช่วยสู้มันจะรบกวน step ในการหลบและการกดป้องกัน ในเชิงของการกะจังหวะจากตัวบอสนะครับ ถ้าบอสโฟกัสที่เราเราจะจับจังหวะได้ง่ายกว่า ส่วนความยากระหว่างการเดินทาง ผมก็จะไม่ชอบที่ผู้พัฒนาเขาออกแบบมาให้เราต้องเดินไกลๆในเส้นทางเดิมซ้ำๆ โดยเฉพาะในตอนที่ยังผ่าน mini boss ไม่ได้ทว่าในอีกมุมหนึงก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นบททดสอบที่ออกแบบมาวัดฝีมือผู้เล่นในช่วงของการเดินทาง ก่อนจะถึงห้องบอสใหญ่นั่นเอง ประเด็นที่ 2 ที่หยิบเอามาเล่าคุณผู้ชมก็คือ Developer ที่พัฒนาเกมนี้ก็คือ NeoWiz Game ที่ทำงานร่วมกับ Round 8 Studio ประกอบกับการได้เห็นเครดิตรายชื่อสมาชิกทีมพัฒนา ก็ชวนให้ทึ่งกับฝีมือของพวกเขาด้วยนะครับ เพราะทั้งสองบริษัทเป็นทีมพัฒนาสัญชาติเกาหลีใต้ด้วยกันทั้งคู่ พูดได้เลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับที่ทีมงานพัฒนาเกมฝั่งเอเชียเริ่มทำเกมในระดับ Triple A คุณภาพดีออกมาเรื่อยๆ เราเลยเริ่มมีความหวังกับเกมอื่นๆที่กำลังจะทยอยวางจำหน่ายออกมาในปีหน้า ซึ่งถ้านับจากประสบการณ์ของผม อีกเกมที่ทำให้ผมสนุกกับมันมากๆก่อนหน้านี้ก็คือ Dave the Diver ก็จะเป็นทีมพัฒนาสัญชาติเกาหลีใต้เช่นกัน ยังไงก็ตามครับ คนไทยเราก็มีผลงานคุณภาพระดับสูงกับทีมงานคนไทยที่เคยร่วมผลิตชิ้นงานระดับโลกในสาขาของแอนิเมชันด้วย อย่าง Rift Studio ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตแอนิเมชันและเกมชื่อดังอย่าง Evangelion 3+1 Thrice Upon a Time Crash Bandicoot ภาค 4 หรือว่าจะเป็น Blood Bunny The First Blood ทว่าณตอนนี้มันถึงเวลาของพวกเขาแล้วนะครับ ที่จะนำเสนอภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องแรกของบริษัท และได้ชื่อว่าเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันสัญชาติไทยแนวแอคชั่นไซไฟเรื่องแรกของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย ที่ผลิตโดยสตูดิโอฝีมือคนไทย 100%ด้วยทีมงานคนไทยกว่า 300 ชีวิต นั่นก็คือนักรบมนตราที่เป็นการนำเอาเรื่องราวของรามเกียรติ์มาตีความใหม่ให้มีความร่วมสมัย ผสมผสานทั้ง pop culture ฝั่งตะวันตกและกลิ่นอายซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยให้เข้ากัน พร้อมทั้งฉากแอคชั่นและเอฟเฟกต์สุดตระการตาด้วยทุนสร้างกว่า 200 ล้านบาท เนื้อเรื่องนั้นว่าด้วยมหาศึกสงครามระหว่างกองทัพแห่งองค์รามและจักรพรรดิทศกัณฐ์ที่ต่อสู้กันต่อเนื่องยาวนาน กระทั่งองค์รามพลาดท่านะครับถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวพระแม่สีดาขึ้นยานหนีไป เนื่องด้วยเหตุผลของตำนานที่บันทึกเอาไว้ว่าในทุกๆ 500 ปี พลังแห่งเทพที่สามารถสร้างหรือว่าทำลายทุกสรรพสิ่งได้ในพริบตาจะตื่นขึ้นในร่างสตรีนางหนึ่ง ซึ่งทศกัณฐ์เชื่อว่าพลังอันยิ่งใหญ่ที่หลับไหลนี้สถิตอยู่ในตัวพระแม่สีดาครับ การผจญภัยเพื่อช่วยเหลือพระแม่สีดาจึงเริ่มต้นขึ้น ประกอบกับอีกหนึ่งตำนานที่ระบุว่าหนทางเดียวที่จะชิงตัวพระแม่สีดากลับคืนมาได้ คือการรอคอยให้เกิดปรากฏการณ์ดวงจันทร์ทั้ง 8 แห่งดาววานาราเรียงตัวกัน เมื่อนั้นนักรบในตำนานที่ถูกเรียกขานว่านักรบมนตราจะถือกำเนิด และเขาผู้นั้นคือคนที่จะสามารถเข้าต่อสู้กับศึกสงครามระดับจักรวาลในครั้งนี้ได้ นักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์จะเข้าฉายอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรามเกียรติ์ชื่นชอบแอนิเมชันสายแอคชั่นต่อสู้ และอยากสนับสนุนผลงานฝีมือคนไทยก็ห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้นะ เอาล่ะเรากลับมาที่ Lies of P นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเนื้อเรื่องของเกมสำหรับผมถือว่าน่าสนใจทีเดียว มันก็จะมีคำถามสำคัญๆที่เราอยากจะค้นหาคำตอบตั้งแต่เบื้องหลังและต้นกำเนิดของเมืองคราสสาเหตุของการเกิด Puppet Frenzy ที่ทำให้หุ่นยนต์รับใช้แปรสภาพมาเป็นจักรกลสังหารคนทั้งเมือง และโรคร้ายที่บ่อนทำลายชีวิตมนุษย์อย่าง Petrification Disease การเล่าเรื่องก็จะใช้การคุยกับ NPC กับเอกสารที่เราเจอระหว่างทางครับ เกมยังมีประเด็นเนื้อเรื่องของ NPC ที่เป็น side story ด้วย โดยมันจะสะท้อนแง่มุมอื่นๆของเกม ตั้งแต่สภาพความเป็นอยู่ของคนในเมืองทั้งก่อนและหลังเกิดภัยพิบัติ สภาพสังคมและก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาณปัจจุบัน ในแง่ของคุณภาพชีวิตในเกม สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือระบบแจ้งเตือน quest ของ NPC ที่เกี่ยวข้อง ในทางปฏิบัติก็คือเมื่อคุณผู้ชมปราบบอส เจอ NPC ใหม่ๆ หรือว่าได้ key item บางอันกลับมา ถ้าเรากลับไปยัง Stargazer ที่เป็นจุด checkpoint และจุด Fast Travel เกมจะบอกให้เลยนะครับว่าตอนนี้มี NPC คนไหนรอคุยกับเราบ้างกับพื้นที่ที่เขารอเราอยู่ การเดิน quest จึงทำได้ง่ายครับ คุณภาพชีวิตในเชิงของการสู้บอสก็มีองค์ประกอบภายในเกมที่ช่วย support เราค่อนข้างเยอะ ประกอบด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ต่อสู้ตั้งแต่อาวุธที่สามารถ custom ด้ามจับ และส่วนปลายของอาวุธได้อย่างอิสระ เพื่อให้ผู้เล่นได้อาวุธที่ถนัดมากที่สุด แต่ก็มีดอกจันเอาไว้นะครับว่าอาวุธที่แลกเปลี่ยนด้วย Ergo ของบอสจะไม่สามารถ custom ได้ ข้อเหวี่ยงหรือ crank ที่สามารถปรับ handle ability ให้เข้ากับ stat ของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณผู้ชมชอบ move set ของอาวุธหนึ่งมากๆ แต่มันเป็นอาวุธของสายอื่น เราก็สามารถใช้ข้อเหวี่ยงเพื่อปรับ handle ability ให้เข้ากับ stat ของเราได้ ส่งผลให้ค่า stat ที่เรามีช่วยเพิ่มพลังโจมตีของอาวุธชนิดนั้นให้มากขึ้น หรือว่าตัวช่วยอื่นๆก็เช่น Legion Arm บางอันก็จะช่วยทำให้การเดินทางฝ่า monster ทำได้ง่ายขึ้น มีไอเทมสำหรับวาร์ปกลับจุด checkpoint ได้ตลอดเวลา การพัฒนาทักษะความสามารถและจำนวน Pulse Cell ที่ใช้เติมเลือดผ่านระบบ P Organ The Cube ที่จะเป็นไอเทม support ที่เติมเข้ามาเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปถึงต้นไม้สีทอง หรือ Throwable Weapon ที่ผมใช้ตอนช่วงสุดท้ายของการปราบบอส ตัวช่วยหลาย ๆ อย่างจะเข้ามาช่วยสนับสนุนผู้เล่นที่จะต้องเผชิญกับความยากอันแสนสาหัสของเกมนี้ครับ และเรื่องสุดท้ายที่ทำให้ผมตาสว่างจากการเล่น Lies of P ก็คือ จริง ๆ แล้วเกมนี้มีโครงสร้างแบบเดียวกับ Rhythm Game เลยครับ ให้คุณผู้ชมลองจินตนาการเปลี่ยนบอสให้เป็นภาพปุ่มที่เราต้องกดในเกมเต้น โน้ตแต่ละตัวปุ่มแต่ละปุ่มที่เกมกำหนดมาก็เทียบเท่ากับการโจมตีของบอสที่เราจะต้องกดให้ถูกและกดให้พอดีเช่นการกด perfect block หรือว่าการกดหลบนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชมตายด้วยสเต็ปเดิมๆบ่อยๆ มันก็เหมือนกับคุณผู้ชมเล่นเกมเต้นแล้วโน้ตเกมต้องการให้เรากด A A B แล้วคุณผู้ชมไปกดแบบอื่นในจังหวะที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะผิดพลาดแบบเดิมๆครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชมตายแบบเดิมบ่อยๆ ให้หยุดแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า การกดแบบนั้นอาจจะเป็นการกดที่ไม่ถูกโน้ตในแบบฉบับของเกมเต้น เพราะว่าบางครั้งเกมต่อสู้แบบนี้เราจะกดไปโดยสัญชาตญาณที่เราเคยชิน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือบังคับให้ตัวเองเล่นไม่เหมือนเดิมก่อน เช่นจากที่เคยกดฟันรัวๆ ลองบังคับให้ตัวเองฟันแค่ 1-2 ครั้ง แล้วที่เหลือก็คือรอตั้งรับเสมือนเกมเต้นที่จะมีหลายโน้ตหลายจังหวะให้กดนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ท้ายสุดก็ฝากเอาไว้อีกครั้งกับนักรบมนตรานะครับ ใครที่อยากดูรามเกียรติ์ที่ถูกตีความใหม่ผ่านการนำเสนอเป็นแอนิเมชันที่สวยงามอลังการด้วยฝีมือคนไทยแบบ 100%ภาพยนตร์เข้าฉายในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะ เอาล่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ณจักรวาลอันไกลโพ้น มีตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อมา เมื่อดวงจันทร์แห่งดาววนาราทั้ง8เรียงตัวกัน นักรบในตำนานผู้เป็นความหวังของทั้งจักรวาลจะปรากฏตัว เพื่อพิทักษ์คุ้มครองพลังที่จะตื่นขึ้นมาในร่างสตรีนางหนึ่งที่มีชื่อว่า
พระนางสีดา
ท่านต้องการอะไรจากข้า ราชาทศกัณฐ์
องค์รามข้าสุครีพขอถวายอารักขา พระแม่สีดาถูกลักพาตัว ตอนนี้กองทัพของพวกมันแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล วายุ เวลา บุษบา ทศกัณฐ์มันตระเตรียมแผนการมาอย่างดี เรามีเวลาไม่มากแล้ว ขอให้พวกเจ้าเตรียมพร้อมกับศึกใหญ่ที่มิอาจหลีกเลี่ยงในครั้งนี้ หน้าที่เหนือชีวิต ภารกิจนี้พวกเจ้าต้องชิงตัวพระแม่สีดากลับมา และปกป้ององค์รามเยี่ยงชีวิต
โอกาสชนะของพวกเรามีไม่ถึง 10% เพื่อภารกิจนี้ข้าขอแลกด้วยชีวิต
เลือดในกายข้ามันเดือดสุด
วายุ เจ้าห้ามตายเด็ดขาด
เออ
ไอ้พาลี
ข้าต้องช่วยท่านพี่สีดาให้ได้
จงดับสูญ
ทศกัณฐ์
จัดการเลย
ดวงจันทร์เรียงตัวกัน นักรบมนตรากำเนิดแล้ว